มาคลิปนี้เราก็มาต่อจาก EP ที่ 97 กันนะ ที่เราค้างกันไว้นะครับว่าเราจะมาซื้อการ์ดใส่ในส่วนผ้าคลุมแล้วก็รองเท้ากันนะคอมเมนต์ก็เป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าให้ผมซื้อการ์ด damage เผามาใส่นะท่านผู้ชม ส่วนตัวผมนะครับผมก็จะหาการ์ด 3 อย่างนี้มาใส่นะการ์ดใบแรกนะครับก็จะเป็นการ์ดช็อกโก้ส่วนใบที่ 2 ก็จะเป็นซอมบี้แล้วก็ใบที่ 3 ก็จะเป็นมาลินนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นการ์ด 3 อย่างนี้ที่เราจะมาหาใส่กันใน EP นี้นะครับส่วนตัวผมมีอยู่ใบหนึ่งแล้วนะก็คือการ์ดซอมบี้นะท่านผู้ชมก็จะเป็นการ์ดใบนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะขาดการ์ดอีกแค่ 5 ใบเท่านั้นนะคลิปนี้นะครับเราจะเปลี่ยนการ์ดใส่หมดเลยนะในส่วนเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับก็จะเป็นการ์ดทั้งหมด6ใบแต่เรามีอยู่ใบหนึ่งแล้วไงเราก็จะต้องหาอีก5ใบนะแล้วงบประมาณใน EP นี้ก็ค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับ3,600,000 กว่าคริสตัลเท่านั้นเองก่อนที่เราจะใช้คริสตัลแก้ปัญหากันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มการ์ดกันก่อนดีกว่าเพื่อจะได้การ์ดมาสักใบ2ใบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่ดู EP ที่ 97 นะก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็วาร์ปกลับมาที่เมืองพันเทล่าแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มการ์ดกันดีกว่าส่วนเหรียญที่เรานำมาสุ่มกันใน EP นี้ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับท่านผู้ชมก็แค่หมื่นกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะสุ่มครั้งหนึ่งก็ใช้ 1,060 เหรียญแล้วนะท่านผู้ชมก็จะเป็นระดับนี้นะครับทำไมผมถึงสุ่มการ์ดระดับนี้นะเพราะว่าการ์ดระดับนี้เราสามารถหาได้2ใบเลยก็คือการ์ดช็อกโก้1ใบแล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นการ์ดซอมบี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มการ์ดกันเลยดีกว่ากดไป กดไปครับ ไม่ได้ใช้นะส่วนการ์ดที่เราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราไปย่อยทิ้งนะครับ ใบที่2กดไป ใบที่3ครับ ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะ เหรียญเราค่อนข้างจะน้อยด้วยนะท่านผู้ชม ได้มาสักใบหนึ่งก็ยังดีนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้การ์ดซอมบี้มา1ใบแล้วนะท่านผู้ชมก็จะเป็น2ใบแล้วนะก็ยังดีนะครับที่เราได้มาใบหนึ่ง ไม่ได้ใช้นะครับ MATK กดไปครับ ไม่ได้ใช้นะ ไป ส่วนเสื้อนะครับท่านผู้ชมแต่ประเด็นคือผมไม่ได้ใช้ใบนี้ไง ในส่วนรองเท้าอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ กดไป ได้ซอมบี้มาอีกแล้วท่านผู้ชมแต่ประเด็นคือผมใช้แค่2ใบไงตอนนี้เหรียญเราก็ไม่พอแล้วนะครับเราสุ่มการ์ดซอมบี้มาได้2ใบนะท่านผู้ชมแต่ประเด็นคือผมมีอยู่ใบหนึ่งแล้วไงอ่ะเราก็กดเสียบไปก่อนเลยแล้วกัน เราก็จะถอดใบเก่าออก1ใบนะครับก็จะเป็นใบนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็ยัดการ์ดซอมบี้ไปทั้งหมด2ใบนะครับตอนนี้เราก็จะขาดการ์ดช็อกโก้แล้วก็มาลินนะอย่างละ2ใบเลยนะท่านผู้ชมการ์ดที่เราไม่ได้ใช้ก็ย่อยทิ้งเลยแล้วกัน
A few moments later.
แล้วก็ส่วนการ์ดซอมบี้อีก1ใบก็ย่อยไปเลยแล้วกันนะครับเอาเหรียญไปเสี่ยงดวงก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันต่อกดไปครับ ไม่มาเลยนะท่านผู้ชม กดไป Perfect M Pen นะฮะ อาทานนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนไม่พออีกแล้วนะย่อยต่อ
A few moments later.
ได้อีก3รอบนะกดไป กดไปครับ มาบ่อยมากเลยนะ กด ครั้งท้ายจริงๆแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้คิตตันแก้ปัญหาแล้วนะท่านผู้ชม ไม่ได้ครับต้องใช้คิตตันแก้ปัญหาแล้วแหละผมกดติดตามไว้แล้วนะการ์ดที่เราจะซื้อกันนะครับเป็นการ์ดซอมบี้เราซื้อครบแล้วไงเดินคือการ์ดช็อกโก้มีขายแค่ใบเดียวด้วยนะครับก็ซื้อไปก่อน แล้วก็การ์ดอีกใบหนึ่งก็จะเป็นการในส่วนเสื้อนะก็จะเป็นการ์ดมารินนะครับท่านผู้ชมนี่ผมขอซื้อ2ใบเลยแล้วกันเพราะว่าในตลาดกลางก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ 790,000 กว่าคิตตันเลยนะท่านผู้ชม เรียบร้อยก็จะเสียบการ์ดช็อกโก้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็การ์ดใบเก่าของผ้าคลุมอันนี้ผมยังไม่ถอดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการ์ดช็อกโก้มันมีขายแค่ใบเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ในส่วนเสื้อผมต้องถอดการ์ดเก่าออกก่อนนะ แล้วก็กดเสียบการ์ดมารินไปนะท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วก็การ์ดที่เราถอดออกมานะก็ย่อยเลยแล้วกัน ก็น่าจะซื้อการ์ดใส่ได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมส่วนการ์ดอีกใบหนึ่งก็คอยเปลี่ยนละกันเพราะว่ามันยังไม่มีขายนะครับแล้วก็อย่างถัดมานะครับก็ที่ค้างกันไว้นะว่าเราจะตีอาวุธขึ้นบวก8นะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็หวังว่าจะติดนะครับเพราะว่าคิตตันก็เหลืออยู่2ล้านกว่าคิตตันนะก็น่าจะได้2คลิก3คลิกอยู่นะครับเดี๋ยวเราว่าไปเมืองพายอนดีกว่า เมืองพายอนฝนตกด้วยนะท่านผู้ชมส่วนอาวุธผมไม่ได้ขอบวกเยอะแยะอะไรมากมายนะแค่บวก8ก็ดีใจแล้วแหละหินตีบวกขาดอีกกี่ก้อนครับเนี่ยขาดอีก9ก้อนนะครับซื้อเลยละกัน หวังว่าจะติดนะ ใจก็ไม่อยากใช้คิตตันเยอะนะครับเพราะว่ากว่าจะเก็บได้ก็ค่อนข้างจะนานด้วยนะตรงนี้ผมเอาคิตตันไปซื้อ diamond ด้วยไงเพราะว่าอยากเปลี่ยนทาริสใหม่นะครับท่านผู้ชม กดไปครับบวก8ไม่ติดครับท่านผู้ชมมันก็ติดยากเกินเอาไงต่อประดับไหมประดับใช้แค่16ก้อนเท่านั้นนะครับก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่มั้ง ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย 90,000 กว่าเองอ่ะตัดประดับกันดีกว่า กดไปครับบวก7ไม่ติดครับท่านผู้ชม สัก2รอบนะครับรอบละ16 32ก้อนนะครับ ไป180,000กว่าคิดตันก็จุกอยู่นะมันต้องขึ้นบวก7บ้างแหละ2รอบเลยนะเฮ้ยไม่ติดก็ไม่ได้แล้วไหม กดไปครับบวก7ไม่ติดครับ บวก7ไม่ติดครับท่านผู้ชมผมก็ติดยากเกินแก้มือสัก2คลิกนะครับถ้าไม่ติดนี้ย้ายไปอาวุธแล้วนะ ขอเปลี่ยนแนวสักหน่อย กดไปครับบวก7ติดยากเกิน บวก7ครับ โอ้ติดยากจริงท่านผู้ชมหินตีบวกเราก็หมดแล้วด้วยนะงั้นย้ายไปอาวุธดีกว่านะครับท่านผู้ชม48ก้อนเท่าไหร่ครับเนี่ย180,000กว่าฮิตตันน่าจะคลิกสุดท้ายแล้วนะนี่ขาด40ก้อนนะครับ เท่าไหร่ โอ้180,000กว่าคิตตันเหมือนกันนะก็จุกอยู่นะเนี่ย กดไปครับบวก8เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไม่ติดนะครับเอาไงครับเนี่ยอันนี้มัน180,000นะครับไอหินตัวนี้นี่แหละราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย72ก้อน800,000ท่านผู้ชมซื้อไป คลิกสุดท้ายจริงๆแหละถ้าไม่ติดคือ EP นี้ไม่มีให้ตีแล้วนะครับเพราะว่าคิดตันหมดแล้ว น่าจะเจอกันใหม่ EP หน้าเลยแหละแต่ก็ต้องตีให้ได้นะครับบวก8ในส่วนอาวุธนะท่านผู้ชม เหลือ600,000กว่าคิตตันนะครับส่วน600,000กว่าคิตตันนี้ก็น่าจะเก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมต้องเอาคิตตันไว้ซื้อ diamond ด้วยนะครับ ช่วงนี้ diamond ค่อนข้างจะมีขายเยอะด้วยนะใช่อะไรล่ะผมอยากเปลี่ยนทาริสใหม่ด้วยนะครับอ่ะคลิกสุดท้ายจริงๆแล้วไม่ติดคือไม่ตีแล้วนะเพราะว่าไม่มีงบประมาณในการตีแล้วนะครับกดไปครับบวก8ไม่ติดครับท่านผู้ชมหมดตัวแล้วนะก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ตอนนี้เราก็กลับมาที่เมืองพาริล่าเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู damage นะปัจจุบันของตัวละครของผมกันดีกว่านะครับ MATK นะปัจจุบันของตัวละครของผมก็อยู่ที่ 79,915 แล้วนะส่วน INT ก็จะอยู่ที่ 1,861 แล้วนะครับของสวมใส่นะปัจจุบันก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมส่วนคลิปนี้นะครับของที่เราได้มาก็จะมีแค่การในส่วนชุดเท่านั้นเองนะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าตีบวกก็ไม่ติดด้วยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่า damage ขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับและเราไม่ได้ทดสอบ damage ก่อนการอัปเดตตัวละครให้ดูด้วยนะเดี๋ยวเรามาดู damage ณปัจจุบันกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนคลิปนี้จะจบแค่นี้ไม่ได้นะครับพอดีผมเข้าไปที่ตลาดกลางแล้วเจอการ์ดช็อกโก้ขายพอดีนะก็เลยจัดเพิ่มมาอีก1ใบนะครับท่านผู้ชมก็จะกลายเป็น2ใบพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ต่อวินะปัจจุบันของตัวละครของผมกันดีกว่านะครับภายใน1นาทีนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ damage นะปัจจุบันของตัวละครของผมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครยังไม่ดู EP ที่97นะครับก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันด้วยนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบายครับผม